นิยายเสียงเรื่อง ผมเป็นของเล่นสามี โดย ลุก ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ บทที่แปด ไม่ต่าง หน้าคอนโดหรูกลางเมือง ร่างกำยำเดินเข้ามาเพื่อขึ้นห้องพัก ในมือหนาถือถุงใส่อาหารราคาแพงเอาไว้ เพื่อเอาขึ้นไปให้คนที่รออยู่บนห้อง กลัวว่าอาจจะหิว เพราะสิงห์ก็อยู่ช่วยงานเขาจนเย็น ไม่มีใครเอาข้าวขึ้นมาให้กิน แอด มือหนาเปิดประตูเข้าห้องก่อนจะแสดงสีหน้าตกใจ พอร่างบางมายืนอยู่ตรงหน้าเขาพอดี คิ้วหนาขมวดเข้าหากันเพราะสีหน้าเด็กนี่ดูกำลังเครียดและลังเลอะไรบางอย่าง เอาไปสิ เมื่อไม่มีใครพูดอะไรขึ้นมา พนาจึงยื่นของกินที่ซื้อมาส่งให้จงกล ร่างบางรับถุงนั้นมาก่อนจะหลีกทางให้องค์ราชาเข้าห้อง ทั้งที่ภายในใจของเขานั้นกำลังตื่นตัวกับบางสิ่งและทำตัวไม่ถูก พนาพอเข้ามาแล้วก็ตรงเข้าห้องของตัวเองไม่ได้สนใจจงกลแม้แต่น้อย เพราะเขาต้องการพักผ่อนและไม่ได้ใจอยากอะไรกับเด็กนั่นนักหนา จงกลอายุแค่สิบสี่ไม่ใช่วัยที่เขาจะต้องเอาเลือกใต้สะดือมาเล่นด้วย เขาต้องการประมวลร่างบางมาก็แค่อยากจะช่วยให้หลุดพ้นจากพวกบ้ากามพวกนั้นต่างหาก ร่างกำยำถอดเสื้อผ้าบนกายออกเหลือเพียงกางเกงสแล็กขายาวสีดำ พนาเดินไปเปิดลิ้นชักหัวเตียงก่อนหยิบกล่องบุหรี่กลิ่นที่เขาโปรดปรานออกมา ก่อนจะเคาะสองสามทีจนมวลบุหรี่หลุนออกมา ขายาวเดินไปที่ระเบียง จุดบุหรี่สูบนิโคตินระบายความเครียดของวันนี้ ควันบุหรี่สีขาวกระจายฟุ้งออกมาทางปากหนา สายตาคมมองวิวจากมุมสูงชั้นสูงสุดของโรงแรมที่ถือว่าเป็นตึกที่ดีที่สุดของเมือง ก๊อกก๊อก หูหนากระดิกเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงเคาะประตู พนาหันกลับมามองก่อนจะเดินคาบบุหรี่เปลือยท่อนบนมาเปิดประตู มีอะไร น้ำเสียงทุ้มต่ำเอ่ยถามด้วยสีหน้าเรียบตึงจ้องมองใบหน้าที่ในมือสวยถือแก้วน้ำเปล่า คิ้วหนาเลิกขึ้นอย่างมึนงงแต่ก็พอเข้าใจจึงรับแก้วน้ำนั้นมา ขอบใจ ร่างบางพยักหน้ายิ้มอ่อนทำเอาใจเขากระตุกก่อนจะเลี่ยงหนีปิดประตูหนีความรู้สึกชั่วร้ายกับเด็กอย่างจงกล อย่าคิดอะไรบ้าๆนะพนา ร่างสูงสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดยกแก้วน้ำขึ้นมาดื่มเพิ่มความสดชื่น ทำไมนายต้องน่ารักขนาดนั้นนะจงกล ภายในห้องอาหารร่างบางจัดเตรียมของกินที่องค์ราชาได้ซื้อเข้ามาให้เสร็จเรียบร้อยรอยยิ้มบางเผยออกมาให้เห็นถึงความโล่งใจเพราะเมื่อท่าทีขององค์ราชาดูจะไม่ได้แสดงเหมือนที่เขียนในกระดาษแผ่นนั้นมันยิ่งทำให้จงกลคิดถูกที่โทรไปหาพี่สิงห์ก่อนไม่งั้นเขาคงคิดต่อว่าองค์ราชาไปในทางร้ายๆแล้ว ถึงจะต่อว่าไปเยอะแล้วก็ตามก่อนหน้านี้ สายตากลมมองนาฬิกาบนผนังก็เห็นได้ว่ามันเกือบจะทุ่มแล้วจึงหันไปดูทางห้ององค์ราชาแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าจะออกมาทานอะไรเลย หรือพระองค์จะทานข้าวข้างนอกมาแล้ว จงกลบ่นพึมพำก่อนจะหันมาสนใจอาหารบนโต๊ะพร้อมกับเตรียมตัวจะลงมือทานอย่างเอร็ดอร่อย เพลง ดวงตากลมเบิกกว้างหันไปทางห้องที่เกิดเสียงทันที ช้อนคันงามร่วงกระทบจาน เขาไม่รอช้า วิ่งตรงไปหน้าห้องขององค์ราชาอย่างตื่นตกใจ พระองค์เกิดอะไรขึ้นขอรับ น้ำเสียงตกใจถามออกไปแต่ไร้เสียงตอบกลับ ยิ่งสร้างความหวาดกลัวให้จงกลอย่างมาก พระองค์ตอบกับผมด้วยขอรับ ปึกปึกปึก มือบางกำแน่นทุบประตูบานใหญ่ด้วยความกังวล แต่ก็ต้องชะงัก เมื่อบานประตูกลับถูกเปิดพรวดออกมา เอาอะไรให้ฉันกิน แรงบีบที่ไหล่โดยมือหนาจนร่างบางห่อไหล่หนีเพราะความเจ็บ จนใบหน้าสวยบิด ดวงตากลมสั่นระริกหวาดกลัว ร่างกำยำตรงหน้ามีอาการหายใจแรง แม้แต่มือที่บีบไหล่อยู่ก็ยังสั่นจนรู้สึกได้ พระองค์เป็นอะไร กูถามว่าเอาอะไรให้กูกิน จงกล ใบหน้าสวยส่ายไปมา เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าพระองค์เป็นอะไร และแล้วเขาก็แค่ให้พระองค์ดื่มน้ำเปล่าแก้วนั้นแก้วเดียวเอง มันเป็นน้ำที่มีอยู่ในตู้เย็นตั้งแต่แรก ก็ผมไม่รู้ กูมองมึงผิดไปจริงๆ มึงมันก็ไม่ต่างจากแม่มึงเลยแม้แต่นิดเดียว มึงอยากมากถึงกับต้องวางยากูเลยเหรอ หรือในงานประมูลเมื่อวานมึงจงใจขึ้นมาขายเพื่อไปนอนอ้าขาให้ใครก็ได้งั้นเหรอ ฮึ ล่าเหมือนแม่มึงเลย พระองค์ เขาเอ่ยเรียกองค์ราชาเสียงดังลั่นเพราะทนไม่ไหวที่โดนคนตรงหน้าพูดถึงในทางเสียๆ แบบนี้เขาไม่ได้จะอยากไปงานประมูลบ้าๆอะไรแบบนั้น แล้วเขาก็ไม่ได้เหมือนแม่ ทำไมรับไม่ได้หรอที่กูรู้ทันมึงกับแม่ ฮึ ส่งรูปมาให้กูเอาเพื่ออยากได้ตำแหน่งในวัง ส่วนแม่ก็หอบเงินหนีไป สุดยอดทำงานเป็นทีมสุดๆ ก็ผมว่าพระองค์พูดไม่รู้เรื่องแล้ว เขาพูดทางน้ำตาก่อนจะหมุนตัวเพื่อเดินหนีเข้าห้อง แต่ยังไม่ทันได้ก้าวขา แขนแกร่งก็รวบเอวจนตัวลอยเข้าห้องของพระองค์ ปล่อยกับผมนะองค์ราชา ตุบ แรงเหวี่ยงตามด้วยร่างกำยำค่อมตัวเขา ใบหน้าสวยเปื้อนน้ำตา ได้แต่เงยหน้ามององค์ราชาที่ตนเคารพนับถือด้วยสายตาผิดหวัง ใบหน้าที่เต็มไปด้วยเม็ดเหงื่อพร้อมกับแรงหอบหายใจ มึงคิดว่าจะเดินหนีกูไปง่ายๆหรอ มึงต้องรับผิดชอบในสิ่งที่มึงทำ อยากมากนักนี่ เดี๋ยวกูจะสนองให้เอง พระองค์บ้าไปแล้ว อื้อ บอกคนของเราให้เตรียมรถเพื่อไปส่งเด็กนั่นที่ทวีปธราดลด้วย ดูท่าแล้วพรุ่งนี้เด็กนั่นคงได้ปลิวออกจากคอนโดลูกชายฉัน ฮึ แกจะดื้อกับใครก็ได้พนา แต่ไม่ใช่กับแม่ จบบทที่แปด บทที่เก้า แค่เริ่มต้น ในห้องนอนขนาดใหญ่ของคอนโดหรู ร่างบางใต้ร่างสะบัดตัวหนีเงื้อมือหนาของราชาผู้ปกครองทวีป ที่ตอนนี้กลับกลายเป็นราชาผู้โหดร้าย กระทำต่อคนไม่มีทางสู้อย่างเขา ริมฝีปากหนาซุกซ้ายซอกคอขาว ทั้งที่เขาพยายามสะบัดหนีแค่ไหนก็ตามก็โดนล็อกคอให้อยู่นิ่ง ปล่อยกระผม ฮือ พระองค์ เสียงร้องขอเอ่ยออกมาจากริมฝีปากบาง พร้อมใบหน้าที่อาบเต็มไปด้วยคราบน้ำตา ความน่าสมเพชเวทนาของจงกลไม่ได้เรียกความสนใจจากร่างกำยำได้เลยแม้แต่น้อย เพราะฤทธิ์ยาที่มีมากกว่าคนตรงหน้าจะควบคุมมันได้ หุบปากน่ารำคาญ เสียงตะคอกดังขึ้นมาตรงซอกหูบาง ความรำคาญบวกกับอาการร้อนรุ่มทั้งร่างกายทำให้พนาหัวเสีย แก่นกายขยายใหญ่คับกางเกงราคาแพง เพราะร่างบางมัวแต่ดิ้นและดื้อดึงไม่ยอมทั้งๆที่ดูจะผ่านมากี่ครั้งไม่รู้ต่อกี่ครั้งแล้ว เฮ้อ แสดงเก่ง มือหนาบีบเค้นเอวขอดลูบไล้วนรอบขอบกางเกงขาสั้นที่ร่างบางใส่อยู่ด้วยความเคลิบเคลิ้ม สันจมูกโด่งสูดดมตามลำคอจนร่างบางสั่นสะท้านหดหนี ดวงตาคมที่เคยดุดันคราวนี้กลับเป็นหวานเยิ้มเพราะไร้สติที่ครบถ้วน ลิ้นร้อนไล่เลียตามลำคอเนียนจนมาถึงขอบเสื้อ แขวก อ๊ะ ดวงตาสวยเบิกกว้างเมื่อมือหนากระชากเสื้อของตนขาดเป็นชิ้นก่อนจะโยนให้ห่างจากตัว จงกลแสบตามผิวอย่างมาก จากคนผิวขาวกลายเป็นขึ้นสีแดงรื้นด้วยความแสบปวด อ๊ะ อืม มือบางยกขึ้นป้องปากอย่างไวเมื่อเผลอหลุดเสียงครางที่ไม่ควรออกมา ลิ้นหนาตวัดพันวันรอบอกชูชัน ส่วนมืออีกข้างของเขาพยายามดันศีรษะของคนโหดร้ายออก หวาน หวานมาก ริมฝีปากหนาถอนออกจากเม็ดยอดอกสีสวยก่อนจะเอ่ยปากชม พร้อมกับดึงมือบางที่ดันหัวลงมาดูดตามนิ้วเรียว พระองค์ อย่า อย่า อืม จ๊วบ จุ๊บ เสียงน่าอายดังขึ้น ใบหน้าสวยเห่อแดงขึ้นสี ร่างกายกระตุกเบาๆตามแรงลูบไล้ของมือหนา ที่เดี๋ยวกดเดี๋ยวบีบตามสันเอว ดวงตาสวยมองภาพตรงหน้าด้วยแววตาหวานเยิ้ม เพราะด้วยความไม่เคยสัมผัสกับเรื่องแบบนี้มาก่อน การรับสัมผัสแบบนี้มันทำให้เขารู้สึกดี ความหวาดกลัวเมื่อก่อนหน้าหายไปหมด เขากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ทำไมถึงนอนนิ่งไม่ขัดขืน ร่างกำยำละจากการดูดนิ้วเรียวสวยเปลี่ยนมาสนใจของสงวนที่อยู่ภายใต้กางเกงขาสั้น มือหนาลูบไล้ต้นขาอ่อน สร้างความตื่นเต้นให้ร่างบางที่นอนจ้องมองมาทางเขาโดยไร้การขัดขืนเหมือนก่อนหน้า รอยยิ้มบนใบหน้าหล่อกระตุกขึ้น ก่อนจะค่อยๆดึงกางเกงขาสั้นตรงหน้าออก จงกลที่หลงใหลในกามอารมณ์ของตัวเองนอนแน่นิ่งกัดนิ้ว มองร่างกำยำถอดเสื้อผ้าชิ้นสุดท้ายบนกายตัวเองออก ความตื่นเต้นของร่างบางทำให้ทุกครั้งที่กางเกงเริ่มถูกดึงลงทีละนิดทีละนิดของเขาใจเต้นแรงขึ้น ทันทีที่กางเกงตัวเล็กหลุดออกจากเรียวขาสวย ใบหน้าหล่อก็ไม่รอช้า กดลงจูบตั้งแต่ส่วนน่องไล่ไปจนถึงกลางหว่างขา พร้อมมองแก่นกายขนาดกลางที่ตั้งสู้ใบหน้าเขา พระองค์ เสียงแหบพร่าเอ่ยขึ้นก่อนมือบางจะเอามาปิดแก่นกายของตนพร้อมพยายามหุบขาแต่โดนมือหนาจับฉีกขาออกพร้อมก้มลงซุกที่หว่างขาเรียว ปากหนาอ้ากว้างครอบครองแก่นกายลูดขึ้นลงจนเกือบสุดโคน อ๊ะ พระองค์ อือ ร่างบางร้องลั่นเพราะความสั่นสะท้าน ตรงส่วนอกไหว โดยมือบางที่พยายามปิดแก่นกายตัวเองเมื่อกี้แปรเปลี่ยนมากดศีรษะกำยำอย่างไม่รู้ตัว ริมฝีปากบางเม้มกัดเข้าหากันแน่นด้วยความเสียวที่ไม่เคยได้รับมาก่อน พนาที่ถูกฤทธิ์ยาเข้าครอบงำไร้สติทำในสิ่งที่เขาไม่เคยทำกับใครมาก่อนทั้งชีวิต ปากหนาลูดขึ้นลงพร้อมกับแรงกดของร่างบางที่หัวเขาและสวนเอวขึ้นตามจังหวะอารมณ์ เสียงครางดังระงมออกจากปากพร้อมกับเอวบางที่ลอยเด่น มือบางขยำผมเขาจนเจ็บ แต่ก็ทำให้แก่นกายขนาดใหญ่แข็งทื่อไม่ลดลง อะ อะ มันจะออก อื้อ ผม อะ น้ำกามสีขุ่นพุ่งออกมาจากแก่นกายเต็มปากพนาจนล้น แต่ร่างกำยำก็ไม่สามารถผงกหัวขึ้นมาได้ เนื่องจากมือบางกดหัวเขาอยู่ ตามด้วยแรงกระตุกของจงกล ร่างกายเหมือนโดนสูบวิญญาณ มันอ่อนแรงไปโดยไม่มีสาเหตุ ทั้งๆที่เขาก็นอนอยู่เฉยๆ จงกลนอนแผ่เนื้อตัวกระตุกเป็นระยะ ดวงตาสวยปิดสนิท หน้าอกกระเพื่อมตามแรงความเหนื่อยหอบ นี่มันเพิ่งเริ่ม จงกล ของจริงมันต่อจากนี้ต่างหาก จบบทที่เก้า
กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ เพื่อที่จะไม่ต้องพลาดตอนต่อไป หรือเรื่องใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ